เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Anthony Style ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้อะไรยังไงเมื่อนิโคลาส มิคเคลสันขอโพสต์ภาพคู่รูมเมทคนใหม่พร้อมใส่แคปชั่น Jude Night โดยงานนี้ลูกโซ่นิโคลาส มิคเคลสันวิงแบ็กพลังม้าทีมชาติไทยจากลีกเยอรมนีโพสต์ภาพรูมเมทคนใหม่คู่กับจูดสุนซับเบล พักคืนแรกที่ศรีลังกาพร้อมใส่แคปชั่น Jude Night โดยตอนนี้จูดสุนซับเบลกลายเป็นคู่หูคนใหม่ของนิโคลาส มิเคลสันครั้งนี้ไปซะแล้วซึ่งก่อนที่จูดเบลจะเดินทางกลับเข้าสู่แคมป์ทัพช้างศึกเป็นครั้งแรกนิโคลาส มิเคลสันคือคนที่จูดเบลคอยส่งข้อความสอบถามเพื่อพูดคุยอยู่ตลอดเวลาทั้งนี้แอนโทนีฮัสสันกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมจะนำทีมชี้ชะตาเอเชียบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาทีมอันดับที่ 193 ของโลกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีแมตช์เดย์ที่ 5 ณ โคลัมโบเรคคอร์สสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาวันที่ 18 พฤศจิกายนเวลา 17 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยก็ฝากมาให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยในยุคของแอนโทนีฮัสสันที่มีคู่หูคนใหม่ 2 คนนี้กันด้วยนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้เควิน ดีรมรัมย์เปิดใจครั้งแรกในการคัมแบ็กเข้าสู่ทีมชาติไทยในรอบมากกว่า 2 ปีโดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งเควิน ดีรมรัมย์แบ็กซ้ายทีมชาติไทยได้เปิดเผยความรู้สึกหลังจากที่กลับมาลงเล่นให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยในรอบ 2 ปีกว่าโดยเขาได้บอกว่ารู้สึกภูมิใจที่ได้กลับมาเล่นให้กับทีมชาติไทยในครั้งนี้ในช่วงที่ไม่มีชื่อติดทีมชาติไทยลงเล่นมาโดยตลอดส่วนการกลับมาในครั้งนี้อาจจะมีผู้เล่นหน้าใหม่รวมถึงโค้ชก็ไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรมากมายและก็ได้รับการต้อนรับที่ดีด้วยดาวเตะในวัย 28 ปีรายนี้เพิ่งย้ายไปค้าแข้งในลีกมาเลเซียกับทางด้านของสลังงอ FC และก็ได้ลงสนามตัวจริงอย่างสม่ำเสมอโดยทำไปแล้วมากถึง 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ซึ่งเควิน เดรมลัมก็ได้กล่าวถึงการร่วมงานกับแอนโทนีฮัสสันเฮดโค้ชคนใหม่ในครั้งนี้บอกว่าการร่วมงานกับแอนโทนีฮัสสันก็พยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกซึ่งเขาก็ตั้งใจดีเขาคิดว่าน่าจะทำได้ดีกับทีมชาติไทยส่วนเป้าหมายในเกมนี้คือชนะศรีลังกาซึ่งทุกคนก็มีเป้าหมายเดียวกันในครั้งนี้แม้ศรีลังกาจะมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งและก็ตัวโอนสัญชาติแต่ว่าทีมชาติไทยเองนั้นก็ต้องมีคุณภาพในการเล่นฟุตบอลได้ดีกว่าในครั้งนี้โดยเควิน เดรมรัมได้กล่าวเพิ่มเติมบอกว่าศรีลังกาชุดนี้ มีผู้เล่นรูปร่างสูงใหญ่ซึ่งไม่ใช่งานง่ายสำหรับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนแต่สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่กังวลทีมชาติไทยก็พร้อมที่จะเก็บ3แต้มในครั้งนี้ให้จงได้ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support ตัวเขาและหวังว่าจะทำผลงานที่ดีเพื่อตอบแทนแฟนบอลทุกอย่างในทุกคนอย่างแน่นอนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของแอนโทนีฮัสสันกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมที่จะนำทีมชี้ชะตาเอเชียบุกไปเยือนทีมชาติศรีลังกาทีมอันดับที่ 193 ของโลกในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีแมตช์เดย์ที่ 5 ณ โคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียมกรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาวันที่ 18 พฤศจิกายนเวลา 10:15 น.ตามเวลาของประเทศไทย ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์นะฮะทีมชาติไทยในยุคที่มีเควิน ดีรมรัมย์ในครั้งนี้มาร่วมทีมกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อศรีลังกาจะใช้ลูกฟุตบอลแบรนด์ของอินเดียลงฟาดแข่งกับทีมชาติไทยในช่วงของวันพรุ่งนี้โดยทีมชาติศรีลังกาอันดับที่ 193 ของโลกจะใช้ลูกฟุตบอล NVIDIA ที่เป็นแบรนด์ของอินเดียแข่งขันกับทางด้านของทีมชาติไทยอันดับที่ 96 ของโลกในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดที่ 5 วันอังคารนี้โดยศรีลังกาเคยใช้ลูกฟุตบอลดังกล่าวมาแล้วในเกมเปิดรังชนะเติร์กเมนิสถาน 1-0 คัดเอเชียนคัพ 2027 นัดที่ 3 เมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยกรุ๊ปดีในครั้งนี้นะผมก็เติร์กเมนิสถานแข่ง4นัดมี 9 แต้มไทยแข่ง4นัดมี 9 แต้มศรีลังกาแข่ง4นัดมี 6 แต้มไชนีสไทเปแข่ง4นัดมี 0 แต้มทั้งนี้เกมคู่ระหว่างศรีลังกาปะทะกับทีมชาติไทยนั้นถือเป็นเกมสำคัญของทั้งสองทีมเป็นอย่างมากเพราะว่าเป็นการชี้ชะตาได้เลยนะว่าใครจะได้ไปลุ้นต่อในเกมนัดสุดท้ายที่จะแข่งขันในวันที่ 31 มีนาคม ปี 2569 เพื่อแย่งจบเป็นแชมป์กลุ่มและคว้าตั๋วเข้ารอบสุดท้ายในครั้งนี้เพิ่มเติมต่อไป สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทยชุดใหญ่อันดับที่ 96 ของโลกนั้นเตรียมที่จะไปเยือนทีมชาติศรีลังกาอันดับที่ 193 ของโลกศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกรุ๊ปดีนัดที่ 5 วันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน เวลา 17:15 น.ตามเวลาของประเทศไทยณ สนามโคลัมโบเรคคอร์ดสเตเดียมประเทศศรีลังกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 YouTube BG Sport และก็แอปพลิเคชัน True Vision Now ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่องานนี้เจ้าบาสรับดีใจหลังจากที่ได้ลงเล่นให้กับทีมในนามทีมชาติไทยอยู่ 23 ปีเป็นครั้งแรกนะโดยทิติพัฒน์เอกอรัญญพงศ์กองหน้าจากสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดที่เข้ามาเสริมทัพช้างศึก 23 ปีแทนที่อิครัตสันหลนเปิดใจถึงการได้ลงเล่นเป็นครั้งแรกกับทีมชาติไทยอยู่ 23 ปีในช่วงฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนพฤศจิกายนเจ้าบาสวัย 20 ปีรายนี้ส่วนสูง 183 เซนติเมตรถูก BG ปทุมปล่อยยืมมาที่นครปฐมในฤดูกาลนี้หลังจากที่เคยออกไปยืมตัวกับทางด้านของ FC ติอาโมฮิปรากตะทีมในศึก JFL ดิวิชั่น 4 ของญี่ปุ่นเป็นเวลานานกว่า 6 เดือนในช่วงปีนี้ก่อนที่ล่าสุดนั้นจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติไทยU23 ปีเป็นครั้งแรกโดยทิติพัฒน์เปิดเผยหลังได้ลงเล่นกับทีมชาติไทยU23 ปีเป็นครั้งแรกในเกมอินเดียบอกว่าดีใจที่ได้ลงเล่นเป็นครั้งแรกในนามทีมชาติครับผมเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะครับเกมเมื่อวานผมยังคงต้องปรับปรุงแก้ไขในหลายจุดครับผมยังคงไม่ค่อยเข้าใจกับการเล่นกับเพื่อนมากสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนร่วมทีมก็ใหม่ผมก็ต้องพัฒนาปรับจูนให้เข้ากับทีมครับถ้าได้โอกาส ก็จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นและให้ได้ดีที่สุดครับฝากแฟนบอลมาเชียร์พวกเรากันด้วยนะ สำหรับโปรแกรมต่อไปของทีมชาติไทยชุดU23 ปีเองนั้นเตรียมลงทำศึกซีเกมครั้งที่ 33 ในช่วงเดือนธันวาคมซึ่งช้างศึกU23 ปีอยู่กลุ่ม A ร่วมกับกัมพูชาและก็ติมอร์เลสเตก็ฝากไปให้กำลังใจได้ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยศึกครั้งนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงสื่อมาเลเซียตั้งคำถามปีเตอร์ชคารามอฟสกี้หลังฟีฟ่าลงโทษแบนสมาคมฟุตบอลมาเลเซียโดยอนาคตของปีเตอร์จคารามอฟสกี้โค้ชทีมชาติมาเลเซียเริ่มถูกตั้งคำถามมากขึ้นหลังจากที่เกิดวิกฤตนักเตะเนื่องจากว่าสมาคมฟุตบอลมาเลเซียหรือว่า FAM ถูกฟีฟ่าลงโทษแบนจากกรณีปลอมแปลงเอกสารส่งผลให้แฟนบอลและก็ผู้สนับสนุนเริ่มมีการพูดคุยและก็คาดเดาเกี่ยวกับอนาคตของกุนซือรายนี้กันแล้ว โดยสื่อท้องถิ่นของ New Straits Times รายงานข่าวบอกว่าในโลกโซเชียลมีเดียเองนั้นก็เต็มไปด้วยการคาดเดาถึงอนาคตของปีเตอร์จคารามอฟสกี้อาจจะต้องลาออกจากตำแหน่งท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นกับทางด้านของสมาคมฟุตบอลมาเลเซียซะแล้วโดย New Straits Times นั้นเปิดเผยบอกว่าจากข่าวลือที่แพร่สะพัดมีความเป็นไปได้ที่ปีเตอร์จคารามอฟสกี้อาจจะยุติบทบาทหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติมาเลเซียหลังการแข่งขันนัดถัดไปซึ่งจะพบกับทีมชาติเนปาลในวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายนในครั้งนี้เพิ่มเติมก็เป็นได้โดยสื่อดังกล่าวยังรายงานต่ออีกนะว่ากระแสข่าวตอนนี้เริ่มรุนแรงมากยิ่งขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้โดยแฟนบอลบางส่วนเชื่อว่าเกมเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกพบกับเนปาลอาจจะเป็นนัดสุดท้ายของกุนซือรายนี้ก็เป็นได้อย่างไรก็ตามผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมชาติและก็ไม่ระบุชื่อกับตำแหน่งนะฮะได้ออกมายืนยันแล้วว่าข่าวลือที่เกิดขึ้นนั้นยังไม่มีมูลความเป็นจริงก็แสดงว่ามีโอกาสที่ทางด้านของโค้ชปีเตอร์จคารามอฟสกี้จะไม่อยู่แล้วนั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าอนาคตของโค้ชจะเป็นเช่นไรกับเส้นทางของทีมชาติมาเลเซียจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวแอนโทนีสไตล์ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ